สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องสงกรานต์เนาะค่ะเนาะ แม่สงกรานต์มาเบิ่งเพิ่น
ใจเรามันบ่
ขอโชค ขอแนวทางจากปู่ขาวเด้อค่ะเด้อ พี่น้องมาเบิ่งกันค่ะ เพิ่นกำลังสิบูชาองค์ปู่ขาวเนาะค่ะเนาะ ในดอนปู่ตาของบ้านหนองแวงม่วงเนาะค่ะเนาะ พี่น้องมาเบิ่งกันค่ะ สิเป็นตัวใดในมื้อนี้ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่ 1 ธันวาคม 66 เนาะค่ะเนาะ สิเป็นแนวทางเนาะค่ะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ พี่น้อง มาเบิ่งกันเลยค่ะ
น้องเคยเป็นผู้จับปิงปองนะคะ สามโตได้ 510 กับสองโตได้ 85 ผลปรากฏว่าน้อยที่สองออก 10 นะคะ มื้อนี้เพิ่นก็เลยจะมาขออีกแม่นบ่คะน่ะ นะคะ จะมาขอศีลที่สองหรือโค้งสุดท้ายในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 นี่ เพื่อเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือ 99% ปู่ขาวมันมักจะให้ฮานอยนะคะ น้อยแรกหรือน้อยที่สอง น้อยที่สามจะบ่ค่อยไปนะคะ แตกทุกศีลนะคะ เอฟซีใหม่อาจจะมีทั้งคนใหม่คนเก่า มื้อนี้น้าใจสิจับหรือสิให้น้องเขยจับ
อันนี้คือศีลแรกที่ก่อน
ค่ะ ศีลแรกก็ไปแตกน้อยที่สอง คือ 10
นี่ค่ะ ศีลแรกเพิ่นแตกน้อยที่สองเด้อค่ะ คือ 10 เด้อค่ะ ศีลแรกเพิ่นจับไป
จับอยู่ไส
ไปแตกน้อยสองแล้ว
ในไหบ่
มันเพิ่นว่าชอบออกน้อยเด้อค่ะ เอาไปเสี่ยงในน้อยนำเด้อค่ะเด้อ พี่น้อง ผู้เพิ่นสิจับมื้อนี้ล่ะค่ะ เพิ่นเคยจับแตกน้อยแล้วนี่ค่ะ
ลูกที่หนึ่ง
10
ลูกที่หนึ่งคือเลข 5 นะคะ
ที่หนึ่งคือเลข 5 เป็นเลขหลักร้อยเนาะ
หลักร้อย
ลูกที่หนึ่งคือเลข 5 จ้า ขอเข้าไปทางนี้ ขากล้องกันยาว สิไปหาซื้อขากล้องใหม่อยู่
ตัวที่สองคือเลข 0 นะคะ
ตัวเลขที่สองหลักสิบที่เป็นเลข 0
เลข 0 นะคะ ตัวที่สาม
ศูนย์
คือซื้อง่ายแท้
500
เอ้ย
บ่ต้องกลับเลยหลวงปู่เอ้ย
สามตัวเป็น 500 นะคะ
ค่ะ สามตัว
500
ต้องกลับยากเลย
500 ค่ะ
บ่ได้กลับเลย
บ่ต้องกลับยากเลย
ต้องกลับ ซื้อง่ายค่ะ พี่น้อง
นี่แหละสิได้เต็มๆ งวดนี้ล่ะหลวงปู่เอ้ยค่ะ
สองตัวนะคะ
หันสามตัวเนาะค่ะเนาะ สามตัว 500
ลูกหลานสิได้มาได้มุงหลังคาในลูกหลานบ่หมั่นก็ซื้อเทื่อละ 5 บาท
ห้าอีกแล้วพี่น้อง
เออ มีสองตัวค่ะ ห้า
เลขที่ได้นี่มี 20 ชุด ทุกตัวจะมีอย่างละสองนะคะ
คนหักดีเนาะคนหักดี
คนคักที่นี่คือได้ตัวเก่า
เจ็ด
นะคะ
ทะเบียนรถลูกสาวข่อย
จ้า
สรุปว่าสามตัวได้
345
500ข้างล่างสองตัวได้57นะคะ อาจจะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งหรือส่วนมาก
สองตัว 57
99%แนวทางของปู่ขาวจะเป็นฮานอยแรกหรือฮานอยที่สองคือพิเศษกับธรรมดานะคะเขาก็มาลุ้นน้ำกันจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ
เป็นห้าน้อยเนาะ
ให้ FC โชคดีกับแนวทางของปู่มามีมาอยู่น้ำกันอยู่นี่หลายๆท่านหลายๆคนก็ให้โชคดีทุกคนทุกคนเด้อปู่เด้อ
ก็ให้โชคดีเด้อปู่ขาวเอ้ยถ้าไปเป็นแนวทางสื่อฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1 ธันวาคม66เด้อค่ะเด้อไปลองเบิงแล้วก็เพิ่นชอบให้น้อยน้ำเด้อค่ะ
โอ้ยอยากไปซื้อประเทศลาว
ลองน้อยน้ำลองน้อยลองลาวน้ำค่ะ
น้อยที่สอง10เอาไหมเอาไหม
ลองน้อยน้ำค่ะ
นะครับ
ก่อนจะเล่าพนักงานเป็นห้าน้อยสามน้อยกัน
สองส่งข้างล่างครับ
เป็นใต้ดิน
57นะครับ
ซื้อใต้ดิน
เป็นแนวทางที่แบ่งรัฐบาลที่จะเป็นเพื่อนบ้านก็ได้นะครับห้าน้อยนะครับตอนนี้เย็นนะครับ
นั่นก็พิเศษเอา
ค่อยรุ่นกันนะครับ
บางเทื่อก็ไปออกสามตัวหนาสามตัวท้ายสามตัวหนาของรอบลอตเตอรี่ก็มีเลยของเรา
แรง
เอาเจ้าสีวายอันซื้อสิ
สามตัวหนา
ว้าวไปบ่แล้วนั่นบ่ได้ไปบ่ได้สิได้ไป
ไม่แน่ใจ มันออกยังวันมาแรกมันสิออกห้าน้อยเฮ็ดนั่น
นี่ค่ะ
เล่า
สีซอง
เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
แล้วก็
นี่ละเพิ่นจับได้ปิงปองในดอนปูตาเนาะค่ะเนาะของปูขาวงวดนี้เพิ่นให้เนาะค่ะ500เนาะค่ะสามตัวสองตัว
แม่น
57ค่ะ บนรางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะเด้อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ใส่วิจารณญาณในการรับชมเลยขอให้ทุกคนโชคโชคหมานหมานน้ำกันเด้อค่ะ ไปล่องน้อยน้ำกระไดค่ะล่าวน้ำกระไดเพิ่นชอบให้เพราะว่างวดต่องวดก่อนก็แตกไป
น้อยซื้อน้อยไปแล้วเนาะ
10นะคะเนาะซ้ำนี้เนาะค่ะ
แรงรวย
โชคหมานน้ำกันเด้อค่ะ
ได้ไปกัน